วันนี้ที่มารายการค่ะอยากให้ช่วยเรื่องเอ่อคดีที่มันไม่คืบหน้าค่ะแล้วก็เรื่องบัญชีธนาคารเพราะว่าหนูเอ่อโดนอายัดไปทุกบัญชีเลยไม่สามารถทำธุรกรรมทางการเงินได้ซึ่งมันมีปัญหาในการใช้ชีวิตประจำวันค่ะแล้วก็การรับเงินเดือนของที่ทำงานด้วยค่ะซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงค่ะก็เลยอยากให้รายการช่วย
แฟ้มคดีขอความช่วยเหลือหมายเลขสองเก้าหนึ่งสาวถูกหลอกโอนเงินหมดบัญชีซ้ำกลายเป็นผู้ต้องหาบัญชีม้า
สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีครับครับ
สวัสดีค่
ค่ะ
ครับ
ะ อ๋ออย่างน้อยเรายังได้เห็น
<chuckles>
รอยยิ้มและความสดใสนะ
อืม
แต่ภายใต้รอยยิ้มนี้
หนักเอาเรื่องอยู่ค่ะ <chuckles>
เจ็บหนักอยู่นะ คือความผิดพลาดที่เกิดขึ้นทุกคนมีโอกาสเจอทั้งนั้น แต่สิ่งที่น้ำอิงกล้าหาญคือกล้าเอาเรื่องความผิดของตัวเองเนี่ยมาเป็นอุทาหรณ์ให้คนอื่นไม่ต้องมาเดินตามรอยนี้
ค่ะ
ให้กำลังใจกันก่อนเลยนะคะ
ค่ะ
ภายใต้รอยยิ้มที่เห็นน้องนั่งอยู่ตรงนี้เนี่ยก่อนหน้าที่จะมานั่งอยู่กับพวกพี่ๆวันนั้นความรู้สึกมันเครียดหนักถึงขั้นที่ไม่อยากจะอยู่บนโลกนี้แล้วเหรอคะ
ใช่ค่ะ มันเป็นความรู้สึกที่ดิ่งมาก ด้วยความที่เงินก้อนนั้นน่ะค่ะมันเป็นเงินก้อนแรกของการทำงานของหนูด้วย ซึ่งหนูอะอยากเก็บเงินก้อนนั้นไปซื้อของขวัญให้แม่ ซึ่งแม่อะเกิดเดือนนี้ ใช่ แล้วมันก็หายไปหมดเลย แล้วก็เครียดมากอะค่ะ คือธนาคารก็ใช้ไม่ได้ แล้วแบบมันมีปัญหาในการใช้ชีวิตประจำวัน
น้องโทรศัพท์ไปขอความช่วยเหลือจากกรมสุขภาพจิตเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ยังไงคะวันนั้น
วันนั้นแบบเหมือนต้องการคนคุยด้วย ก็เลย search ทางอินเทอร์เน็ตอะค่ะเป็นเบอร์สายสุขภาพจิตก็เลยโทรไป
อืม
แล้วนักจิตก็คุยด้วย นักจิตก็สอบถามอาการเบื้องต้นน่ะค่ะแล้วบอกว่าเอ่อตอนนี้ดูไม่ค่อยดีนะ แนะนำให้ไปโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดดีกว่า ไปให้คุณหมอรักษาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็หลังจากที่คุยกับสายด่วนสุขภาพจิตเสร็จก็คือเดินทางไปโรงพยาบาลเลย
อืม ก็คือไปวันนั้นเลย
ใช่ค่ะ
แล้วพอไปคุยแล้วคุณหมอว่ายังไงบ้างคะ
ก็เล่าให้ทางคุณหมอฟังแล้วก็คุณหมอก็บอกว่าเป็นโรคซึมเศร้า
โอ
ใช่แล้วก็ตอนนี้ก็คือต้องพบคุณหมอทุกสองอาทิตย์ค่ะตอนนี้ก็
้ ต้องกินยาด้วยไหม
ใช่ค่ะกินยา
เรามาเล่าย้อนกันดีกว่าว่าวันนั้นมันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นคาดว่าน้ำอิงน่าจะจำรายละเอียดได้เป็นอย่างดีเลย
ก็ฝังใจเลยทีเดียวค่ะ
อืม
ก็วันนั้นนะคะก็คือทำงานอยู่ค่ะแล้วก็เป็นช่วงเอ่อเวลาพักเที่ยงค่ะก็กินข้าวอยู่แล้วก็มีเอ่อเบอร์โทรศัพท์เบอร์หนึ่งโทรเข้ามาบอกว่าเอ่อเป็นฝ่ายกฎหมายของค่ายเครือข่ายโทรศัพท์เครือข่ายหนึ่ง
อืม
ใช่บอกว่าเอ่อมีคนเอาข้อมูลส่วนตัวของหนูอะค่ะไปเปิดเบอร์โทรศัพท์ที่เอ่อนครสวรรค์ ใช่แล้วเขาบอกว่าเอ่อสะดวกไปแจ้งความที่สนนครสวรรค์ไหมซึ่งหนูก็ไม่สะดวกค่ะเพราะว่าทำงานอยู่ด้วยแล้วก็เอ่อเอาเวรออกไม่ได้
อืม ทำไมตอนนั้นหนูถึงเชื่อว่าเขาเขาเป็นตัวจริงคะนาทีนั้นทำไมถึงเชื่อ
ก็เขาอะยืนยันข้อมูลคือเขามีข้อมูลหนูทุกอย่างเลย
หนูก็เลยเชื่อในส่วนนี้
ใช่ ใช่ค่ะ
เลขบัตรประจำตัวประชาชน
ทะเบียนบ้านก็มี
ที่อยู่อาศัยทะเบียนบ้านบอกครบเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เราเคยได้ยินมาก่อนไหมคะว่า มิจฉาชีพอะมันชอบเอาเรื่องแบบนี้มามาหลอกเราเคยเคยได้ยินเรื่องทำนองนี้มาก่อนไหม
ก็ เคยได้ยินค่ะแต่ว่าเหมือนรอบที่หนูโดนใช่ไหมคะคือเขาอะก็ถามว่าหนูอะอยู่ที่ไหนตอนนี้หนูก็เลยบอกว่าอยู่กรุงเทพค่ะอยู่บางแคเขาก็เลยบอกว่าอ้าวเกิดที่สุรินทร์ไม่ใช่เหรอโรงพยาบาลสุรินทร์นี่ทำไมได้มาอยู่ที่บางแคก็เลยบอกว่าหนูมาทำงานที่นี่ค่ะอืมซึ่งที่หนูเชื่อก็คือเหมือนเขารู้ว่าหนูเกิดที่ไหนอยู่ที่ไหนด้วยอะไรอย่างงี้
อ๋อนี่นี่จุดนี้จุดนี้สำคัญ
อืม
คือไอ้มิจฉาชีพเนี่ยคุณผู้ชมจะทำให้เรารู้สึกว่าเขารู้ข้อมูลปูมหลังเราเราก็เลยเออหรือว่าเขาจะเป็นเจ้าหน้าที่จริงๆหลังจากนั้นยังไงต่อคะ
ค่ะ เขาบอกว่าถ้าไม่สะดวกไปแจ้งความที่สนนครสวรรค์เดี๋ยวเขาจะโอนสายไปให้ตำรวจค่ะ
อืม
ใช่หลังจากนั้นก็คือเหมือนก็ได้ยินเสียงรอสายค่ะเหมือนตามที่เรารอสายปกติใช่หนูก็เลยเชื่อแล้วสักพักก็มีตำรวจนะคะพูดว่าสวัสดีครับสนนครสวรรค์มีอะไรให้รับช่วยครับก็เลยบอกว่าอ่าฝั่ง กฎหมายของเครือข่ายบริษัทหนึ่งบอกว่ามีคนเอาข้อมูลส่วนตัวค่ะไปเปิดหมายเลขโทรศัพท์ อ่าไปทำธุรกรรมทางด้านไม่ดีเขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวนะครับพอดี search ไปพบว่ามีคดีเอี่ยวกับคดีฟอกเงินเก้าล้านบาทแล้วก็คดียาบ้าด้วย
โอ้
แล้วก็ฝั่งผู้ต้องหาค่ะบอกว่าหนูอ่ะขายบัญชีธนาคารธนาคารหนึ่งให้เขาในราคาห้าหมื่นบาทเพราะว่าหนูร้อนเงิน
โอ้โห
ใช
ห่ลายเรื่องเลยนะ
อืม
เกี่ยวกับคดีฟอกเงินเก้าล้าน
ค่ะ
มีเรื่องของยาเสพติด ขายบัญชีธนาคารอีกห้าหมื่น
บัญชีอืม
ฟังแล้วตอนนั้นเรารู้สึกยังไง
ตกใจค่ะเพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องที่หนูทำขึ้นจริงอะค่ะหนูก็ถามเขาว่าหนูต้องทำยังไงได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เลยบอกว่าอางั้นเดี๋ยวให้คุยกับผู้กำกับเขาให้หนู
ค่ะ
add ไลน์ค่ะแล้วก็ เขาก็ส่งข้อมูลมาเป็นข้อมูลทุกอย่างเลยซึ่งหนูอะค่ะก็เชื่อเพราะว่ามันมีข้อมูลชัดเจนมีตา
อื
ครุฑตาอะไรชัดเจนน่ะค่ะ
ม งั้นต้องให้ทนายช่วยดูแล้วล่ะค่ะพี่เจมส์โอ้โห
ครับอ่า
เห็นไหม
อันนี้ของจริงก็หน้าตาเป็นอย่างนี้ไหมคะพี่พี่
มีหลาย หน้าตาคล้ายกันแต่ถ้าเกิดเราเจาะในรายละเอียดของข้อความที่มันอยู่ข้างในเนี่ย
คล้าย
ค่ะ
มันเป็นภาษาแปลกๆตรงตาโล่ตำรวจเนี่ยผมผมก็ไม่เคยเห็น
เออให้ให้น้องสังเกต
ตำรวจเขาจะประทับตาอย่างนี้นะ
โอ
ไม่มีไม่มีหรอกบัญชีของกลางส่วนใหญ่เขาไม่ผมยังไม่เคยเห็นตำรวจคนไหนเขาตาประทับมาประทับอย่างนี้เลย
้ โอ้
มันไม่มีหรอกครับ
นอกเหนือจากพวกเอกสารแล้วเนี่ยสิ่งที่ทำให้น้องน้ำอิงยิ่งเชื่อหมดใจก็คือเขาวิดีโอคอลด้วย เราเห็นภาพเป็นอะไรคะวิดีโอคอลเขา
ก็เขาวิดีโอคอลค่ะเป็นเห็นเป็นหน้าเขาเลยแล้วก็เขาอะให้ดูข้างหลังว่าเออตอนนี้อยู่ในสนนครสวรรค์นะครับแล้วก็ฉายให้ดูเห็นเป็นเหมือนสถานีตำรวจทั่วไปเลยใช่
อืม
อืม
หนูก็เลยยิ่งเชื่อเข้าไปใหญ่
ตอนนั้นหนูนั่งอยู่กับใครลูก
ครับ
ตอนนั้นหนูนั่งอยู่คนเดียวค่ะในระหว่างที่วิดีโอคอลค่ะเขาบอกว่าห้ามให้มีเสียงคนอื่นแทรกก็เลยอยู่คนเดียว
เขาบอกไหมว่าในระหว่างสอบสวนจะทำการบันทึกเทปนะครับ
บอกค่ะ
อือหือ
ๆอืมเนียนมาก
ใช่เลยนะ
ใช่ไหม
เป๊ะเลยแล้วเขาให้เราคอสายอย่างนั้นค้างนานเท่าไหร่อะคะ
ก็ถือสายรวมประมาณสี่ชั่วโมงค่ะ
แล้วหนูไม่ต้องทำงานเหรอเมื่อกี้หนูบอกว่าหนู
อืม
ก็
อยู่ที่ทำงานนี่
ใช่ค่ะก็ทำงานแต่ว่าระหว่างนั้นก็คือเขาไม่ให้ปิดเสียงบอกว่าให้เราถือสายอยู่ตลอด
แล้วหลังจากนั้นมันเริ่มให้เราโอนเงินตอนไหนอะคะ
บอกว่าเดี๋ยวจะให้คุยกับผู้กำกับ เขาก็บอกว่าเดี๋ยวจะเดินทางไปที่ห้องบันทึกเสียงพอเข้าไปในห้องบันทึกเสียงปุ๊บเขาก็วิดีโอวิดีโอคอลให้ดูห้องบันทึกเสียงอะค่ะใช่แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวอีกสักครู่เราจะเริ่มบันทึกเสียงกันนะครับ
อืม
ย้ำนะครับห้ามมีเสียงคนอื่นแทรกถ้าหากมีเสียงแทรกจะมีผลต่อรูปคดี
เขาบอกไหมคะว่าโอนเงินครั้งแรกโอนไปทำอะไรเพื่ออะไร
เขาถามหนูก่อนว่ามีกี่บัญชีหนูบอกว่ามีสามบัญชีค่ะเขาก็เลยบอกว่างั้นให้เอ่อโอนเงินทั้งสามบัญชีอะมาเก็บไว้บัญชีเดียวที่ใช้ประจำแล้วก็ให้โอนไปให้เขาเขาบอกว่าเอ่อบัญชีที่โอนไปอะค่ะเป็นของปปงที่จะตรวจสอบก็เลยเชื่อเขาก็เลยโอนไป
แล้วมันเป็นชื่อปปงจริงไหมบัญชีที่โอน
อ่ามันเป็นชื่อคนน่ะค่ะมันไม่ได้ชื่อเป็นแบบว่าสำนักงานปปงอะไรอย่างงี้มันไม่ใช่
อ้าวแล้วหนูไม่ถามแล้วลูกบอกอ้าวไหนบอกว่าเป็นปปงไงคะ
อ่าหนูก็ถามเขาค่ะเขาบอกว่ามันเป็นเอ่อพนักงานใน
อ๋อ
สำนักงานค่ะ ใช่
เงินที่โอนเนี่ยเป็นเงินทั้งหมดเท่าไหร่คะ
ยอดแรกที่โอนไปของหนูเป็นสามหมื่นสามพันค่ะใช่
อันนั้นคือเงินเก็บทั้งหมดที่หนูเตรียมมา
เงินเก็บทั้งหมดที่ ใช่ค่ะ
แต่ถือว่าเก่งนะเริ่มต้นทำงานเก็บเงินได้สามหมื่นอ่ะเพิ่งทำงานได้แค่ไม่กี่เดือนเองใช่ไหมคะ
ครับ
ใช่ค่ะ
แล้วพอเราโอนไปเขาบอกว่าจะทำการตรวจสอบยังไงบ้างคะ
เขาบอกว่าเดี๋ยวจะมีการตรวจสอบเส้นทางการเดินบัญชีค่ะก็คือเดี๋ยวจะมีเอ่อบัญชีอื่นโอนมาซึ่งจะมีต่างบัญชีหน่อยเพราะว่าเขาจะตรวจสอบว่าทางธนาคารแบงก์ไหนที่เอาข้อมูลเราไปเผยแพร่อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
มันก็จะมียอดเงินโอนมาค่ะ เอ่อรวมเป็นทั้งหมดสี่ยอดค่ะเบ็ดเสร็จนะคะเป็นจำนวนประมาณเกือบแสนนะคะ
โอนเข้ามาในบัญชีหนู
ใช่ ใช่ค่ะ
เขาเนี่ยให้เราโอนไปสามหมื่นแต่โอนกลับมาเก้าหมื่น คือเขาคือฝั่งนั้นน่ะมันก็ต้องเชื่อว่าน้องไม่กล้าวางสาย
ครับ ประเด็นคืออย่างนี้ครับพี่กิ้ง
เออยังไงคะพี่เจมส์
เขาเอาบัญชีของน้องเนี่ย
อืม
ไปหลอกคนอื่นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ผมว่าแล้ว
อ๋อมันไม่ใช่
<chuckles>
ถูกไหม
เงินของมิจฉาชีพ
ใช
แล้วน้องก็โดน
่
เอง
แจ้งความ
ใช่โดนแจ้งความ
นี่ไง โดนไอ้คนที่เอาโอนเงินมาบัญชีน้องอ่ะแจ้งความ
อ๋อ แสดงว่าเงินที่เขาโอนมาให้เราเนี่ยไม่ใช่เงินจากมิจฉาชีพเป็นบัญชีเราที่ไปหลอกให้คนอื่นโอนเข้ามาอีกที
ใช่ค่ะเหมือนเขาใช้บัญชีเราเป็นบัญชีม้า
แล้วก็มาบอกให้เรา บอกให้เราโอนเงินตรงเนี้ยไปให้เขาอีกทีนึง
ใช่ค่ะ
ครบวงจร
อันนี้เป็นสาเหตุว่าทำให้น้องเนี่ยนะครับ ถูกอายัดบัญชีหมดเลยทุก
กลายเป็นผู้ต้องหา
อ๋อ
บัญชี เพราะน้อง กลายเป็นบัญชีม้าถูกไหม
ใช่
เออ
เขามองเรากลายเป็นบัญชีม้า
เออเรื่องมันซับซ้อนขึ้นไปอีกนะ
ใช่ อายัดบัญชี
ห้ามทำธุรกรรมทางการเงินทุกอย่าง
นอกจากนั้นไม่พอค่ะเห็นบอกว่าเขาให้เราไปกู้เงินด้วยแล้วเรานั่งอยู่ตรงนั้นเรากู้ได้ที่ไหน
ใช่ค่ะ
จริงเหรอ
อ่ะเออจะไปกู้ยังไงอะคะ
ก็ เขาบอกว่าให้เข้าไปในแอปสีส้ม
แอปที่เราไว้ช้อปปิ้งซื้อของเงี้ยเหรอคะเออ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เออกู้อ๋อ
แล้วไปกู้เงิน
ค่ะแล้ว
กู้ได้
ยังไงอะ
ก็
ด้วยเหรอ
เอ่อมันจะมีให้กู้เงินเป็น Easy Cash อะค่ะเขาให้กดกู้ไปสองหมื่นค่ะ
ค่ะ
แล้วเขาก็บอกว่าให้เอาเงินนั้นนะคะกับเงินเก้าหมื่นค่ะโอนไปให้เขา
อืม
ใช่
ตอนที่เราโอนไปเขาบอกไหมคะว่าเออทำไมต้องไปกู้เงินมาล่ะในเมื่อคุณจะตรวจสอบแค่บัญชีเราอ่ะจะให้เราไปกู้ทำไม
อืม
ก็ถามไปค่ะเขาก็บอกว่าเดี๋ยวทำตามขั้นตอนก็พอครับอืม
มันดึงจังหวะมานานแล้วไง
ครับ
แล้วข้อสำคัญน้องก็ไปหลงเชื่อตรงที่มันมีเงินจริงเข้ามาอีกด้วยเหมือนกัน
เออ เออ
อ่าใช่
ใช่ไหมมันเลยมันเลยเป็นเรื่องเป็นราวแล้ว
แล้วเราเออ เรารู้ตรงไหนอะว่าแบบเฮ้ย ไม่ใช่แล้วแบบเนี้ย
รู้ตอนที่เอ่อโอนเงินยอดสุดท้ายไปเสร็จใช่ไหมคะที่ยอดประมาณ เก้าหมื่นเจ็ดพัน โอนเสร็จไปปุ๊บก็คือหนูอะก็กลับมาทำงานใช่ไหมคะเขาบอกว่าเออให้รอสักครู่สามารถวางสายได้เลยก็วางสายเสร็จปุ๊บหนูก็มาทำงานแล้วพี่ที่ทำงานค่ะก็บอกว่าเอ้ยน้ำอิงทำไมดูเครียดจังมีอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็เลยเล่าเอ่อ เรื่องราวที่เกิดขึ้นให้พี่เขาฟังพี่เขาก็เลยบอกว่าแบบนี้ไม่ใช่แล้วนะแบบนี้ก็คือโดนหลอกแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็เลยแบบ ไม่น่าใช่นะพี่เพราะว่าฝ่ายกฎหมายโทรมาเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เลยบอกว่า เนี่ยพอร์ตเดียวกันกับพี่วอร์ดข้างๆเลยโดนเหมือนกัน
อ้าว
ใช
คือต่อนแรกเราก็ยังไม่เชื่อด้วยซ้ำแต่พอเขาบอกว่าพี่วอร์ดข้างๆก็โดนแบบนี้เหมือนกัน
ใช่ค่ะ ค่ะ
เนื้อเรื่องแบบเดียวกันเลย ตอนนั้นเริ่มเชื่อแล้วยังคะ
ตอนนั้นเริ่มเชื่อค่ะก็คือทำงานอยู่อะค่ะแล้วก็เลยขอพี่หัวหน้าไปแจ้งความค่ะ
ไหมคะ แล้วเราได้ไลน์กลับไปติดต่อหาไลน์นั้นไหมคะว่าเฮ้ยพี่ยังไงเนี่ยมันเลยชั่วโมงนึงแล้วนะเมื่อไหร่โอนคืนอะไรอย่างเงี้ย
ก็หนูก็ทักไปแต่ว่าเขาก็ไม่ตอบ <chuckles> ใช่ค่ะบล็อกเลยเอ่อหลังจากนั้นหนึ่งวันค่ะหนูหนูคือหนูอะถามไปว่าเสร็จหรือยังคะเขาก็ตอบมาว่ายังครับ
เขาบล็อกเราเลยเหรอคะ ทันทีเลยเหรอ อืม
แล้วก็หนูก็ส่งไปอีกว่า เอ่อเสร็จหรือยังคะแล้วก็หลังจากนั้นก็คือ
นี่ไง
เนี่ยค่ะ
แชทหนักขวาเลยค่ะพี่ๆโอ้จะโอนกลับมาให้ตอนไหนคะ
หนูไม่มีเงินกินข้าวแล้วค่ะหนูก็ส่งไปให้เขา ใช
โทรไปก็ไม่รับสาย
่
แล้วก็โดนบล็อกไปเลยสิ้นสุดการสนทนาไปเลยไม่มีสมาชิกในห้องแชทอีกเลย
ใช่ค่ะ
พอวันนั้นที่เรารู้เนี่ยว่าโดนแล้วแล้วเพิ่งจะได้เริ่มทำงานด้วยชีวิตเพิ่งจะได้เริ่มต้นใช้เองพอมาเจอเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมันหนักแค่ไหนอะคะ
ค่ะ หนักมากจนไม่อยากอยู่อะ อืมมันรู้สึกว่า เหมือนทุกอย่างมันตันไปหมดหาทางออกไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะมันเครียดค่ะด้วยความที่ว่ามันมีผู้เสียหายคนอื่นที่แจ้งความเข้ามาหาเราด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
เราก็เป็นคนผิดไปอีก
ใช่ค่ะเราเป็นคนผิดไปอีกก็เลยแบบ
อืม
มีความคิดที่แบบว่าเออถ้าแบบ ไม่อยู่แล้วมันคง ดีที่สุดอะไรอย่างงี้ใช่
ไม่ต้องเจอปัญหานี้ เพราะว่าเวลาทำงานก็รับเงินเดือนก็ไม่ได้อีกทำธุรกรรมอะไรก็ไม่ได้เปิดบัญชีใหม่ก็ยังไม่ได้
ใช่ ค่ะ ไม่ได้เลย
ในระหว่างนี้ โอ้ต้องถามทนายแล้วล่ะค่ะยังไงดีคะแบบนี้ชีวิตคือเราอะตกเป็นเหยื่อแต่กลายเป็นว่าเราโดนแจ้งความ
ใช่ ครับ
ทั้งที่เราไม่ได้ตั้งใจอยากจะใช้ตัวเองเป็นบัญชีม้าเลยอะ
น้องเนี่ยยังดีนะที่ยังมีแชทมีหลักฐานมาให้น้องอ่าน
ค่ะ
บางคนเนี่ยถูกหลอกถึงขนาดว่าให้ลบแชทด้วย
โอ้โห
ผมเจอมาแล้วให้ลบแชท
พี่เจมส์นี่ตอนนี้เราจะทำยังไงอ่ะ
โอ้
ก็อย่างอย่างนี้ก่อนครับพอเราโดนหลอกใช่ไหมครับ
ค่ะ
สิ่งแรกเลยคือเราต้องไปแจ้งความแจ้งความเนี่ยทำได้สองรูปแบบคือแจ้งไปที่หนึ่งสี่สี่หนึ่งก็ได้หรือจะไปสน.ใกล้บ้านก็ได้นะครับสิ่งที่ต้องทำหลังจากนั้นคือขอให้ตำรวจเนี่ยออกหนังสืออายัดเงินในบัญชีที่เราโอนไปแจ้งความปุ๊บเขาออกหนังสืออายัดเงินในบัญชีแต่ว่าอำนวยความสะดวกเขาหน่อยด้วยการเอาหนังสือเนี่ยไปที่ธนาคาร
อืม อืม
อย่างนี้ธนาคารก็จะอายัดเงินบัญชีมานั่นเลยผมจะบอกงี้ครับ ต่อให้เราโดนหลอกเงินแค่บาทเดียวก็ควรจะไปไปทำไมครับไปเพื่อให้ธนาคารเนี่ยอายัดเงินในบัญชีนั้นหรือทำให้บัญชีนั้นเนี่ยมันหายไปมันมันใช้ไม่ได้นะครับพอใช้ไม่ได้คุณช่วยชีวิตคนอีกตั้งหลายร้อยคน
อืม ค่ะ เออจริง
ถึงแม้จะโดนแค่บาทเดียวก็ตามนะไปเถอะสิ่งที่น้องต้องทำอันดับที่สองก็คือต้องไปแก้ต่างที่อีกสอนอหนึ่งที่น้องโดนแจ้งความต้องไปทำสองอย่างคือหนึ่งนอกจากต้องไปแก้ต่างให้กับตัวเองแล้วต้องไปขอให้เขาเนี่ยปลดอายัดด้วย
เอาหลักฐานหรืออะไรที่มี มายื่นร้องขอความเป็นธรรมที่กระทรวงพัฒนาสังคมก่อนกันแล้วกัน
อ่า
นะ
ได้ได้ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้หน่วยงานประสานให้
อ๋อ
เพราะว่าถือว่าตอนนี้ชีวิตเขาก็คือไม่มีความมั่นคงอะไรแล้วนะเพราะมันทำธุรกรรมอะไร
อ๋อ ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกระทรวงพัฒนาสังคมจะงงๆว่าเอ๊ะถ้าเรื่องอย่างนี้ต้องมามามาที่นี่หรือเปล่าก็กระทรวงเนี้ยมีข้อหนึ่งคือเรื่องของการอนุเคราะห์
ไม่ได้แล้วนะ
อ๋อ
อ่า
เออเพราะฉะนั้นอนุเคราะห์เนี่ย
อ๋อเขาเป็นผู้เสียหายในคดีอาญาเนี่ยใช่ไหมพี่
ก็ เราเนี่ยมันมีหลายอะไร เด็ก
ครับ
สตรีผู้สูงอายุคนพิการ
ครับ
ค่ะ
ครับ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นอยู่ในหมวดของสตรีดังนั้นเนี่ย
อ่า
ก็มา เดี๋ยวมีเวลาว่างให้ทางทีมงานพาไปพบผมที่กระทรวง
มันจะไวขึ้นใช่ไหมคะ
ก็จะเร็วขึ้น
อ่า
ครับ
คนอื่นอาจจะเร็วกว่านี้ก็ได้นะแต่มาที่ผมเราคิดว่าก็เร็วกว่าที่นั่งเฉยๆตรงเนี้ย
อุ้ย
เออเออ
แม่
เพราะว่าเรื่องแบบนี้ใครไม่เจอกับตัวไม่รู้จริงๆเอาเป็นว่าวันนี้ขอบคุณที่เอาเรื่องนี้มาเป็นอุทาหรณ์แล้วก็เตือนให้คนอื่นๆจะได้ไม่ต้องมาตกเป็นเหยื่อแก๊งนี้ด้วยเหมือนกันส่วนความช่วยเหลือพี่ทนายเจมส์
ครับผม
รับหน้าที่ช่วยเป็นที่ปรึกษาด้านกฎหมายให้นะคะแล้วเดี๋ยวปรึกษากับท่านธนกิจไปยื่นเรื่องตรงนี้ได้เลยให้กำลังใจนะ
ครับ
<chuckles> ขอบคุณค่ะ
อย่าไปคิดสั้นอะไรแบบนั้นนะชีวิตยังมีค่าอีกตั้งไกลเชื่อพี่ขอบคุณค่ะ
ครับครับ
ขอบคุณค่ะ
ผ่านไปเพียงไม่กี่วันหลังถ่ายทำรายการ ทนายเจมส์ได้พาคุณน้ำอิง เข้าพบดรธนกฤตจิตอารีรัตน์เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เพื่อยื่นเรื่องร้องทุกข์พร้อมหลักฐาน และส่งมอบเรื่องให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่อไป